สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยนะตอนนี้บอยอดก็อยู่ที่ถนน ที่จังหวัดปทุมธานีเนาะตอนนี้บอยอดก็อยู่ที่ถนน สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะบอยอดเข้าไปเบิ่งแต่ว่าบ่ บอยอดก็ฮู้ได้แค่นี้อีหลีพี่น้องแต่ว่าจะมาถ่ายภาพบรรยากาศเนาะความสวยความงามของถนนให้เบิ่งว่า นี่เด้ถนนในประเทศไทย เพิ่นงามคักอีหลีเด้พี่น้องนะ เห็นบ่ และก็สิ่งที่สำคัญเนาะ สิ่งที่ บ้านบ่ยอดนี่บ่ฮู้ว่าอีกจักปีเนาะบ่ว่าฮู้ว่าอีกจักร้อยปี จังสิได้ถนนงามแบบนี้นะนั่นก็คือพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องถนนยกระดับพี่น้อง มีเส้นไปเส้นกลับอีกเลยพี่น้องเนาะ ถนนนั้นมันจะมีเส้นไปเส้นกลับอีกเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวบ่ยอดจะถ่ายซูมเบิ่ง จะมีเส้นไปเส้นกลับอีกเลยพี่น้องถนนในประเทศไทยนะเพิ่นจะสร้างสร้างให้สะดวกสบายนะพี่น้องเนาะ จะบ่แม่นว่าสร้างโอ้ย เฮ็ดแล้วก็แล้วถนนซื่อๆเนาะ บ่แม่นพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นจะ เน้นสร้างเนาะเน้นพัฒนานี่คือประเทศไทย ข้างละสามเนาะพี่น้องเนาะสาม สาม สองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสิบสองเลนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง เป็นตาตกใจเป็นตาตื่นนะพี่น้องเนาะ ได้เห็นถนนในประเทศไทยเนาะตกเป็นตาตกใจแล้วก็ตื่นนะบ่จะได้เบิ่ง อยู่บ้านก็มีแต่ถนนดินแดงนะพี่น้อง พอได้มาเห็นถนนแบบนี้พี่น้องโอ้ย สุดยอดพี่น้องเนาะ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เนาะบ่ยอดก็บ่เคยเห็นถนนแบบนี้ ถนนที่สวยงามแบบนี้เนาะเดี๋ยวบ่ยอดจะข้ามไป ทางฝั่งนั้นเนาะฝั่งที่ไอ้มีนะพี่น้อง ฝั่งข้างล่างอะนะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็จะมีฟุตบาทเนาะพี่น้องเนาะเป็นเซตให้คนย่าง สัญจรไปมาก็จะย่างบนนี้เนาะรถก็จะมุ่งนี้ ประเทศไทยเพิ่นจะเน้นสร้างพี่น้อง เพิ่นจะเน้นสร้างเน้นพัฒนา เดี๋ยวบ่ยอดจะ ไปถ่ายไอ้นั่นพี่น้อง เนาะ ไอ้เสาอันนั้นนะเสาตอม่อหรือว่าเสาไอ้ แท่งขึ้นนะพี่น้องว่าจะมีความ ไอ้ ใหญ่ส่ำใดเนาะ นี่พี่น้อง เสาเนาะ บ่าจะเข้าไปถ่ายไอ้พื้นที่เนาะ ตรงตรงเสาอะนะพี่น้องว่าจะใหญ่บ่เนาะ ว้าว นี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเพิ่นสร้าง สร้างได้อลังการมากๆ สร้างได้อลังการมากๆเลย เออพี่น้อง นี่คือประเทศไทยนะ รถเยอะพี่น้องรถเยอะมากๆ ข้างบนนะก็จะเป็นถนนนะพี่น้องเนาะ ถนนของแท้เนาะในประเทศไทย นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะพี่น้องเนาะคือถนนจริง ๆ เลย ถนนจริง ๆ นะพี่น้องเนาะทำให้ดูเลยพี่น้องเนาะ เป็นถนนงามๆเนาะที่แบบว่า ถ้าหากบ่บ่ได้มาประเทศไทยเนี่ยบ่ยอดก็จะบ่ได้เห็นถนนงามๆแบบนี้นะพี่น้องเนาะถนนที่สวยงามแบบนี้ ว้าวพี่น้องเนาะ <coughs> บ่ยอดก็อดอดอดใจถ่ายบ่ได้เนาะเห็นถนนงามแบบนี้บ่ยอดย้านรถนะพี่น้องเนาะย้านรถบ่ยอดว่าสิไปพี่น้องบ่ยอดย้านรถบ่ยอดบ่กล้าก้าถนนสวยมากพี่น้องเนาะถนนประเทศไทยนี่เพิ่นเน้นสร้างพี่น้องเนาะประประเทศไทยเพิ่นจะเน้นสร้างเห็นบ่พี่น้องไอ้ข้างล่างนั่นก็ปูกะโล่เด้อพี่น้องนะปูกระเบื้องเลยเนาะข้างล่าง เออพี่น้อง รถเยอะเริ่มรถเริ่มหลายแล้วรถก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง จุดขายเนาะอีกจุดขายอีกจุดหนึ่งของของประเทศไทยพี่น้องเนาะของประเทศไทยนั่นก็คือถนน รถพี่น้องไฟแดงติดแล้วเด้อพี่น้องเนาะทำให้เห็นความสวยงามนะทำให้เห็นความสวยงามของถนนป๊าดพี่น้องประเทศไทยนะ นี่คือถนนเนาะพี่น้องเนาะในประเทศไทยเนี่ยเพิ่นจะเน้นสร้างเลยพี่น้องเนาะ จะเน้นสร้างเนาะ เน้นสร้างเน้นพัฒนา ถ้าไม่เน้นพัฒนาคือไม่ใช่ประเทศไทยเนาะจะเป็นคนบ้าครับเพราะว่าบ่เน้นพัฒนาแต่ประเทศไทยมันจะเน้นพัฒนาเน้นสร้าง โอ้ข้างบนนะมีรถเลยพี่น้องไหม รถนะ ข้างบนจะมีรถนะพี่น้องเนาะโอ้ สุดยอดพี่น้องเนาะสุดยอด เขาจะเน้นสร้างประเทศไทยเนาะ เบิ่งเสาตอมอนะพี่น้องเนาะ บ่อยจะตกใจเสาตอมอเนาะ โอ้ สุดยอดตื่นเต้น อยู่ในแบบเดียวกันนะพี่น้องเนาะ ในประเทศไทย ว้าว นี่คือประเทศไทยพี่น้องเนาะนี่คือไทยแลนด์ โอ้เนาะ คนบ้านนอกเข้ากรุงกันแบบนี้เนี่ยเป็น ตื่นเต้นนะตื่นเต้นที่ได้เจอถนน สวยๆงามๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ ไฟแดงรถก็จะจอด เบิ่งถนนเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนยกระดับเนาะไม่ใช่ทางด่วนนะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ทางด่วนนะพี่น้องนะถนนธรรมดาแล้วพี่น้องเป็นถนนยกระดับเนาะ สุดยอดมากๆพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บายศสิขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ